จังหวัดนครราชสีมาคืนนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทบัตรหน้างานมาฟังมาเตยน้ำกันในมือนี้ลูกหลานหมอลำเสียงมนต์พงศกรนะครับผมบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทอยากให้พี่น้องได้ร่วมทำบุญกับทางวัดว่าอารามด้วยพี่น้องเด้อมาทำบุญมามวลมาซื้อน้ำกันพี่น้องครับผมสอดแจงจางปางมือนี้ปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่น้องครับผมมาเจอกันนะครับผม มาเจอกันนะครับผมตอนนี้พี่ๆทีมไฟทีมฉากนะครับผมกำลังเช็คระบบติดตั้งระบบอยู่นะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผม การแสดงเตรียมรูปแบบสามทุ่มตรงโดยบ้านเด้อพี่น้องเด้อมาเจอกันนะครับผมเอาพี่น้องครับผมบัดนี้พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศไต่ห่านไต่ไปที่ก่อนว่าตอนนี้ลูกๆแดนเซอร์เฮาเป็นอยู่จังไดกินข้าวไปเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรูปร่างค่าตาเฮาพี่น้องลูกหลานเฮาปีนี้ครอบครัวเฮาใหญ่ขึ้นพี่น้องสมาชิกใหม่เฮาก็หลายเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศใต้เวทีนะครับทุกคน ท่านี้จะเป็นมองตากสุดจากอย่างพี่น้องท่านี้จะเป็นที่อยู่นะครับผมของน้องๆแดนเซอร์อันนี้ล็อกแรกเด้อพี่น้องอันนี้เฮียนบาวเบิร์ดนี่แหละพี่น้องนะครับผมอันนี้เป็นเฮียนบาวเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็จะมีน้องเกดนะครับผมแล้วก็แม่รถนะครับผมนี่ แม่รถนะครับผมบ่มี อยู่ใส่กาแฟอยู่ใส่ อยู่ใส่ เออได้ออกไปอีกสนะ พี่น้อง ลูกเบอร์ทันลองรุ่นหลักตีย่างครับผมรอน้องกังฟูจะมีไลฟ์สดให้ดูไหมเนาะคืนนี้ไลฟ์สดพรุ่งนี้ครับผมไลฟ์สดพรุ่งนี้เด้อนี่พี่น้องครับผมบรรยากาศไต่หานไต่ไปที่เฮาทางนี่กำลัง <laughs> นี่นะพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศ กำลังแต่งตรงแต่งหน้าอยู่พี่น้อง <laughs> นี่โอ้ทางปุ่นกระจกคือกรอบท้องดิแท้เนาะ ทางปุ่นพี่น้องกำลังแต่งหน้าอยู่พี่น้อง นี่ครับผมทางนี้กำลังแต่งหน้าคือกันพี่น้องถ้าปุ่นกำลังแต่งหน้าตอนนี้กำลังขึ้นหน้าขึ้นตาด้วยพี่น้องนะครับผมกำลังขึ้นหน้าขึ้นตาบางคนก็ไปหาอาบน้ำกินข้าวอยู่พี่น้อง อันนี้ค่ายังนี่คือมีสมุดบันทึก เก็บเอาเก็บนี่ติเอาแอดมินก็เป็นนี่เดี๋ยวยังนี้ก่อนจ้ะ ใส่ ปลา โถ มีเหมือด พี่น้องอาบน้ำเด้อสนะ แอดมินเบิร์ดวันนี้จะมีคนไลฟ์สดให้แม่ดูไหมคะเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมยายสากับเรื่องค่ะยายสายังอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยู่กันด้วยยาวๆเลยนะครับผมสวัสดีจ้าบาเบิร์ดสวัสดีพี่สาวด้วยมีค่าบัตรไหมครับค่าบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับผมมื้อนี้พี่น้องครับผมบอแมนงานปิดวิกเด้อพี่น้องเด้อเป็นงานเจ้าภาพนะครับผมเป็นเจ้าภาพอยากให้พี่น้องที่มาเบิ่งนะครับผมมาเบิ่งหมอลำมาเมืองมาเซิร์มกันในค่ำคืนนี้อยากให้พี่น้องรวมทั้งบุญกับทางวัดว่าอารามเลยเก็บเลยเก็บค่าบัตรหนึ่งร้อยบาทครับผม ลำเลืองสยดกุมารใส่นี่บอก <laughs> พี่น้องอันเห็นตั้งอยู่เธอเลยนี่บ่แม่นลำเลืองสยดกุมารนะพี่น้องเด้อ นี่อันนี้น้องน้ำเชี่ยวนะครับผมปีนี้ฉากงามคักเต้นกะงามขอบพระคุณหลายๆครับผม สวัสดีค่ะ ยายสามาไหมครับมาครับผมยายสากับมาด้วยพี่น้องครับผมยายสามาอยู่พี่น้อง ตอนนี้เขากำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้องลูกๆได้เสือเขากำลังขึ้นหน้าขึ้นตาด้วยพี่น้องเด้ออันนี้น้องขนมปังพรปฐมนะครับผมลูกพ่อลูกแม่อิ๋วครับผม ก็อยู่ นี่พี่น้องครับผม อันนี้อันนี้น้องแพนรัตตะนะครับผมนี่กำลังขึ้นหน้าขึ้นตาอยู่พี่น้อง น้องอาอายมายังขามาแล้วครับผมน้องเบิร์ดก็มาแล้วนะครับผมตอนนี้ทีมพระเอกนะครับผมศิลปินพระเอกนางเอกเราตอนนี้เข้าหลังเวทีครบเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยู่น้ำเต็นน้ำหยังพี่น้องพี่น้องก็สิสังเกตว่าเอาเต็นขึ้นโลขึ้นหน่อยลงแท้ปีนี้อันศิลปินเขามานั่งเต้นร่วมด้วยพี่น้องศิลปินนั่งเต้นรวมเยอะมากนะครับผมแม็กน้อยกลับมาอยู่เสียโมงแล้วใช่ไหมคะใช่ครับผมแม็กน้อยกลับมาแล้วนะครับผมน้องขึ้นอีกกว่าคนนะพี่น้องเด้อเรามาเจอกันนะครับผมเรามาเจอกันเด้อพี่น้องวัดบ้านเก่าตำบลสีดาอำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับคืนนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทเป็นงานเจ้าภาพนะครับผมที่เก็บบัตรให้พี่น้องได้ร่วมทั้งหมดกับทางวัดอารามเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องครับผมมาเจอกันเด้ออ่ะพี่น้องครับผมเห็นคนอย่างบนไฟใหม่ได้อพี่น้องอันนี้เป็นคนสโมกนะครับผมเป็นคนสโมกพี่น้องเด้อ ขอดูน้องกังฟูหน่อยครับวันนี้น้องกังฟูไม่ได้มานะครับผมน้องกังฟูไม่ได้มาครับพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมตอนนี้กะถึงเวลาสมมาพระควรแล้วเด้อพี่น้องครับผมเมื่อนี้บาวเบิร์ดนักคลินนะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมจากพี่น้อง